สวัสดีค่ะ ค่ะ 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 ถึงปีใดๆ ก็ขอให้เป็นคนดี ขอให้มีสุขใจ มีความสุขที่ได้เกิดมาเป็นคนไทย อะไรต่อช่วยต่อให้แน่พี่น้อง <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ ทักทายสวัสดีพี่น้องเด้อจ้า มื้อนี้คลิปงานสวนของน้องนาก็บ่ทันได้จบค่ะทุกคน น้องนายังเหลือคลิปของการทำงานสวนอีกเยอะ คลิปที่แล้วนาก็โรยปุ๋ยคอกรองหน้าพื้นไว้แล้ว แล้วก็ปกด้วยฟาง อ่ะ โอ้ย ยังไม่ได้ปกเนาะทุกคน อ่ะ เอาใหม่ เอาใหม่ พูดใหม่ โอเค <sighs> three two one ค่ะ ก็คลิปที่แล้วนะคะ นาก็รองปุ๋ยคอกไว้แล้ว และคลิปนี้นาจะมารดน้ำให้ชุ่มฉ่ำแฉะแปะไปเลยนะคะ คือด้วยความที่ดินมันแห้งมาก แห้งมากจนแบบว่าแตกระแหง นาก็เลยต้องการที่จะเพิ่มความชุ่มชื่นของเขา โดยการที่จะโรยปุ๋ยบางๆ เสร็จแล้วก็รดน้ำให้มันชุ่มให้มันแฉะ เสร็จแล้วก็ปกด้วยฟางจั่งซี้แหมจ้ะ ถ้าเรามัวรอแต่น้ำฝนก็ไม่รู้ว่าตอนไหนน้องฝนสิมา เพราะฉะนั้นเราทำอะไรได้เราก็ทำไปก่อน คลิปนี้ก็จะไม่พูดเยอะ เนื่องจากพูดเยอะมาหลายคลิปแล้ว ก็เอาไว้พูดคลิปหน้าบ้างแล้วกัน ฝากไว้เท่านี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ